Congratulations ก็อต เซเว่น ค่ะนะคะ ก็ยินดีกับ GOT เซเว่น ด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัล สอง รางวัลด้วยกันนะคะ นั่นก็คือรางวัล Artist of the Year นะคะ แล้วก็รางวัล Most Download Line Sticker นะคะ รางวัลนี้นะคะเป็นผลมาจากอากาเซ่ทุกๆคนเลยนะคะ สติกเกอร์ไลน์นะคะ บอกเลยถ้าใครไม่มีไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ต้องรีบไปดาวน์โหลดกันแบบด่วนๆเลยนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอนะคะ จากน้องแบมแบมและหนุ่มจินยองมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ และนะคะ คุณผู้ชมต้องดูให้จบเพราะว่าจินยองค่ะ ขอบคุณเป็นภาษาไทยและพูดชัดมากเวอร์นะคะ เอาละค่ะ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าจ้า
สวัสดีครับ ผมแบมแบม GOT เซเว่น นะครับผมเอ่อก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอทักทายนะครับผมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ดูไลฟ์อยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ที่งานนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยครับผมและแบมแบม GOT เซเว่น ทุกคนนะครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้รับรางวัล Most Download Official Sticker หรือรางวัลสติกเกอร์ยอดนิยมแห่งปีนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ได้ข่าวนะครับว่าพวกเรา GOT เซเว่น เนี่ยจะปล่อยสติกเกอร์ในไลน์นะครับผมก็ตอนนั้นก็รู้สึก ตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นอะไรที่พวกผมเนี่ยฝันกันมาตลอดเลยนะครับผมแล้วพอออกมาแล้วเนี่ยเห็นอากาเซ่หลายๆคนเนี่ยก็คือรักแล้วก็ชอบสติกเกอร์ครับผมก็ยิ่งทำให้ผมดีใจกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็ขอให้ทุกคนรักสติกเกอร์ GOT เซเว่น with I ก็อต เซเว่น เยอะๆด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ 갓세븐 진영ครับ 안녕하세요. 갓세븐의 진영입니다. 네, 저희 갓세븐이 Artist of Years라는 상을 받게 돼서 너무 네, 영광이고요. 감사드립니다. 이 모든 상은 팬분들 아니었으면 정말 불가능했다고 생각이 들고요. 이 상 주신 라인 스티커스에도 감사 인사드립니다. 네, 저희 갓세븐은 더욱더 열심히 해서 우리 팬분들의 사랑에 보답할 수 있는 앨범으로 다시 돌아오겠습니다. 감사드립니다. ขอบคุณครับ.